มันอ้าปาก
ปีหน้าจั่งปล่อย
เฮ็ดขาเด้อกบ
เดี๋ยวเอาของขึ้นก่อน
เออ ของขึ้น
บ่มีแนวล้าง
เอาขึ้นเนี่ย ขึ้นไปเลย
ขึ้นยัง
เอา
โอ้โห
โอ้ ปูนเลยว่าต้องตาย โอ้ แสดงว่าจับผีเลย
ตกไปลูกเธอพ่อปลาไหลเนี่ย
ปลาไหลบ่ลงมาเลย
เป็นย้อนกล้วยลง ตุ่มผู้ใด ตุ่มตู้เอเด้
ก็เลยมาตากเปียกไว้สิได้พัง
ตาตู้เอน่ะแห้งแล้วเลย มันบ่มีกำขา
ว่าสิไปล้างก็ได้ ที่นี่มันมีแต่งูเห่าไปแม่นดอก งูเห่าแล้วเนาะ
ตรงนะลูกพี่ กบตรงลูกกบ
ฮะ
ตรงลูก
เดี๋ยวจับปลาก่อน
นะ จับปลา
ปลาดึงบ่ขึ้นเลย ที่บ่เอาโหดหลาย ส่งไว้สิ นี่เสียงจังว่าต้องพกจากของเรา เอาแม่นของเราอีหลีเด้อ เอาไปตัด
เราไปเฮ็ดเตาไว้หน้าเราหั่นเด้ เมื่อวานนี้ตู้อีทักมาหาถามขายถ่าน 150 ว่าซั่น เฮ็ดตามว่าอยู่หั่น 18 สอบเลย สิซื้อไป เอาไปฝากไว้วัดป่า
ฝากขายอยู่วัดป่าเนาะ มันก็บ่มีคนตาย
โอ้ มีปลาอยู่
โอ้ มีอยู่ มีอยู่ มีเวลาลงมาหางนาคนี่ ปลาดุกนะ มันทุ่งเหลืองเนาะ
คอ โอ้โห มันตายบ่ดีลงเนาะ
ดุกก็บ่ดุกนำเนาะ ฮะ
ตาย
ว่า
มันเป็นใช่
ไปบ่เป็น
ตามปลายชายเลียนมันมีว่า
มันย่างบ่ได้ดิ
เราอยากข้าว
ไอ้บอมก็ต้องเข้าใจ กล้วยกับตมมันอยู่ด้วยกันเด้
ยกกับเนี้ยคนละสาม
เดี๋ยวให้มันยก มันสูบขี้ตมนี่เลยเนาะ แม่นบ่
บ่
ไม่อยากตัวขึ้นเนาะ
มันแห้งบ่ โอ้ มันสวบ สวบ
เอา เออ สละแม่น เดี๋ยว อีก อีก
ไป
เดี๋ยวเนาะ ตัวขึ้นแล้วสั่น เอา ไป เอาน้ำก็ได้บ่ ไปดึง เอาตัวขึ้นแล้วสั่น
ขึ้น
เอาล่าง เบิดน้ำ เดี๋ยว หน่อยเดียว
จับ
เรามันจับมันเลยเต็มๆ ตีนแล้ว
ปลาดุกอีหลี
ปลาดุกอะ ตากูหนีก็มูตลอด
ตีแต่หน่อยมันอยู่
มาได้กูซื้องานเขาเลย รักกูงู งานไปพูด
เออ ก็มองกันหน่อย
เอารถออกก่อน หยุด
รถไหน
นี่ดิ รถให้เขา
รถนี่ค่าเล่นโอ้โห
เอารถออกไปใส่รถเข้าไว้ เขาค่อยใส่กินได้
ถ้าเมาแล้วมันบ่ได้ใจเย็น เจ้าบิดใจเย็น
เอาหักเสียเสา เสาปอบ
จะนอกปอกเลย
ฮะ
รถไถลงไปนะ ดันตรงบ่ล่ะ ฮะ
ว่าจะขึ้นเรื่องห้องเลย รถไถลง
ดิบบ่นี่เลย
ปั๊บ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 ขึ้นเลยวะ
ว่ามันจมตุ่มอยู่นั่นน่ะ ว่า
ปากกาทางเทียม
เอา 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 ได้ละ มันทำคุณวะ โอ้ เขาแค่ว่า
แต่หัวไปหน้า ไปคิดไปเยอะ แล้วเป็นรอยกันเนี่ย เอาอีกแหละ ตัดแล้วก็แล้วเด้เนาะ ตัวเนาะ หัวไฟ ว่าสิงมบ่หอยว่าซั่นที่แรกกูก็อยากบ่หอยอยู่เด้ โอ้ตกเยอะต่ำหงพอดีเถิด บ่มีฮอดอันนั้น บ่หอยมีอยู่วันหาบ่หอยล่ะ
อยู่ไหน เหมือนหรอบ่
นี่ปลาหน้าป่านี่เขาบอกว่า
บ่ขาดออก อืม แมงเลย
โอ้สิลงไปน้ำด้วยเมียนอยู่ สิลงไปขวดตุ่มอยู่นี่ ขวดขารถเมียนไม่ใช่ มันเมามันสิออกบ่ได้
มาเอารถไถมา
ออกไปไหนบ่นี่
ยังว่าเนี่ยเฮ็ดจังไดขี่ว่ารถบ่ ขี่ลงไปหน้ารถได้บ่
ถอยหลังบ่ ฮะ ได้อยู่
มึงกล้าบ่ล่ะ กูขี่บ่ไปเด้อกูบ่กล้าเด้อ
ผมกล้าอยู่
ที่นี่เขาดึงก่อน
เดี๋ยวไม่สั่นก็
ดึงโยกให้หน่อย
ถอยหลังมันนี่ก็ได้เออ
ถอยได้อยู่บ่
บ่
เดี๋ยวเขาดึงโยก
เออถอยหลังมันมาทางนี้ บ่ล่ะ
ไปไหน
ให้มันหันหลัง หลังมาทางนี้นะ เออ ไปได้สูงมาหลดเลย เออ ไหลลงช้าซะ
เกือบเป็นมื้อเช้ากูไปตั้งไกลๆเนาะก็ยังเสียวคันว่างวยดีงวยก็ยังเสียวแม่งมันรถไถรถไถ เขาเหยียดจังได๋ล่ะน้อง
นี่บ่
เออถอยได้อยู่บ่เนี่ย
ไหนอยู่
ตีแล้วก็ถอยขึ้นบ่
ไหน
มึงขี่ถอยไปนี่บ่
เดี๋ยว
นี่มันไหลลงขึ้นมาก่อนเด้อ
ไม่รู้เขาเสียวมันอยู่
กูบอกแล้วอย่าเข้าไป
พี่หันนี่สิบ่
เอาอีกก็ได้โยกอีก
หันน่ะ
หาทางไหน
บางทีเอาหางไปทางหุ่นจะอยู่เลย
เดี๋ยวโอ้จิไปวะข้านู่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยไหล้
โอ
เฮ้ยจินู่นจิไหลจิไหล
กับหางเดียวบ่กับหางนี่บ่
หาเรื่องเลยเว้ยฮะ เออมันสิไหลดิน้องมันนู่นมันข้านู่นเอาหน้าเก้าละ
ถ้าเขาบ่
เออเอาขึ้นขึ้นขึ้นกูย่าน
เกียร์เกียร์เนี่ย
กูเสียงกูมันไหลไหลเบียบเบียบเบียบลงไปนี่มองหน้ากันเฮ็ดซีเวียเออนี่ละท่านี่ละเอา ขึ้นอยี่ดอกเนี่ย
เห็นบ่
ขึ้น เอาไปเลยขึ้นบ่บ่ขึ้นอยู่บ่
ถึง ตาตรงไหน
มันตาบ่ติดดอก ว่าท่านได้ติดจักเทื่อมื้อนี้ แต่ตายังบ่ติดรถไถบ่ติดจักเทื่อนะถามดู
ว่า นกตัด
ไปไป เว้นเจอได้นี่
สบายใจแล้วบ่ สบายใจแล้ว ยังสบายใจอยู่ ข้างหน้านี่บ่
ข้างหน้าไว้ตัว ใช่ อยู่หน้ามึงเลย
เย็นเลย
ว่าอย่างนี้แห้งเนาะ โอ้ย กินให้แตกเลย แตกใหญ่ซะ การเจ้าส่วนซะ นี่ว่าได้ขี่รถอีกอันนึงอยู่ ทางนี้บ่พี่ ทางหน้าทางนี้บ่ แม่นบ่ ประวัติมีอยู่เด้ ทางหน้าอยู่
ผู้ใด สอง จริง เอาหมดแล้วบ่
เข้าทางนี้ก็ถึง อันนี้ข้างหน้าเนาะ มาเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้จังหวัด
ออกมาสองตัว
เบา เบา พอ มา เบิ่งบ่ เกือบหลับแต่กลับมาได้
คือบ่อน ฮะ
คือบ่อน
บ่อน
บ่อน
บ่อนนี่ไส
บวก
โอ้ย มันแล่นลงไปแล้วเนาะ คนมานี่มันก็สิแล่นลงไปนี่ตั๊ว ข้อยลงไปจับปลากับกบก่อนนะ อย่าลักเมือหนีจากเด้อ ฮู้แล้วเนาะ ให้พี่น้องจับปลานำกัน โอ้ หน้ามืดเลย
ย่างบ่ออกเลย มันสั่น
เข้าตันนี่ อันนี้เจียมๆ นี่ มันเลิกว่ากบ
หมดแล้ว
คือบ่บอกอ้ายตอนอ้ายอยู่
ยังบ่ลง
ปลานางฟ้า ตาย
เอาให้นกกิน
ฮะ
เอาให้นกกิน
ตัวใหญ่ มันก็ส่งเงียบไปแล้ว มันไปแล้วบ่ โอ้ ปลาเข็งมัน โอ้ กบ กบปลาเข็งมา กบ
นี่ ตาดี
ปลานางฟ้าหลายอยู่นี่
ท่านบอกห้อย
คือเสียง มาปลา เห็นได้ปะ โอ้ คิดเป็นเนาะนางฟ้าไม่มีกูว่ามาตามหา
ไม่
ปลานางฟ้า
ที่เน่าเหลือ
ไปนี่เน่าเลยบ่
อืม ห่อน ห่อน
โอ้
ปาด
ไปใช้ก็บ่ได้เนี่ยตัวนี้ โอ้ ตอนนี้สิว่าบ่จริง
นี่
บ่กล้าจับแล้วยันปักเนาะ เอา
หัวตัว ใส่กูเลย
โอ้ยไปบ่ได้ดอกกบเว้ย
นอนอยู่
โอ้ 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 เอ้ย ปลาแดกเด้เนาะปลานี่เนาะ ฮะ
แซ่บ
บ่รู้แล้วมันคือช่วงหลาย โอ้กุ้งเนาะ ตัวนี้กุ้ง โอ้
คิวเริ่มตาย
ได้บ่
ได้อยู่
ข้างหลังพุ่นน่ะพุ่นน่ะโดดลงๆอยู่พุ่นน่ะ
ลงไปอีก
พุ่นเด้ดินฟ้าๆอยู่หั่นน่ะเห็นบ่น่ะ
ปลานางฟ้าบ่
พี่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 แล่นพี่พี่พี่ปลาดุกขึ้นมาหั่นน่ะหันเห็นบ่น่ะปลาดุกอ่ะ หันหันหัน
โอ้ย
เห็นบ่
ไปบ่ได้
โอ้ยโอ้ยเหรียญนี่ปลาดุกอีหลีหั่นน่ะ
โอ้
นอนสิงว่าดกคืออยากหัวหน้าขันมันปักกันแถวอันขาแถวหำมึงนี่ เห็นบ่ ปลาดุกคือปลาเสื่อม
โอ้ยตัวอะไร
เอ้าตัวบ่าของถามบอกไง เห็นบ่ ผมมีอย่างไหนมันเรียนลงมาหันน่ะ มือลงไปอีกย้ำมาอีก
โอ้ ย่างบ่ได้ลูกพี่เอ้ยปลาซิวตายหมดพุ่นน่ะ
เหม็นหำ
ปลาซิวน่ะ
เห็นบ่
ปลาซิวแม่นหำอีก โอ้ปลาซิวไปหมกบ่วะฮะ
เก็บเอาแม่
โอ้ยดี
มันมีแนวใส่เหรอ
เอาละเห็นบ่ลอยอยู่ใกล้ๆตัวน่ะ
อันนั้นมาใส่ได้เลยลูกพี่ พี่
เห็นบ่ลอยไปลอยมาอยู่หั่นล่ะ
พี่
ฮะ
อันนั้นมาใส่ได้ดิ
โอ้สีเน่าอย่าไปเถอะ
บ่
เอาไปยิงหมกว่าซั่นน่ะ
ไปว่าเฉียวไปให้แล้วหมกก่อนนะ
เราเก็บให้เรา
เออ
เดี๋ยวก่อนทุกอย่างไม่ใช่ ไม่ขี่รถมาอันนี้จะพักวันเอาวัน
บ่
ว่า ที่นี่กันจะ
บ่จับหัวมันใส่บ่
เอียงมันเป็น
บีบใส่เลยเขาสิฮู้ได้เลยว่าหัวมัน
ผมคอยจับตัว
หัวมันปีศาจ
ไป ไปกวนกัน ไปกัน
อืม จะมีบ่ล่ะลูกพี่
นี่ กระมังว่าอีก
เฮ้ยครบมี
เนี่ย
ตอดเมื่อยไหม
ยังเลยนี่นะ
บ่รู้อยู่นี่
เป็นงูว่ะ
ว่าหัวปลาเก่งว่าว่ะ
เอาเมีย
อืม อืม
บอม
อู้ปควายไงไอ้บอม
บ่
เออ
แม่นี่พี่บ่
เนี่ย
ไหน
มันตอดมือข่อยน่ะ
งูเหลือม
กูน่ะ
โอ้ยอีเท่าน่ะ
เออ โอ้
มันอีมุดขี้โต๊ะบ่ได้
มันเขามาหำกูแล้วกอบกอบ
คนละตัว
ว้า โอ้
มันมีอีหลี
เปิดเปิดเปิดคู่
เอาแม่
บ่มีอยู่ว่า
นี่
อยู่ในขี้ตม
เต็มเบ้าตาเลย
เขาก็ยังบ่ได้หาเนาะ ไปกี่
เอาแค่มาเผา เอามาปิ้งซื้อเลย
ก้อยปลาซิวเนาะ
กินปลาซิวนะไม่ได้กินปลาคอเลยดิ เขาห้อยตีน
คุณน่ะทั้งเทิงทั้งนี้บ่ได้หาเท่เนาะ
มึงไปหาได้ทางกู
ถ้างั้นมันแข็งต้องสิมุดมาเลย
เก็บปลาซิวพร้อมนี่ ไปเฮ็ดปลาแดก
เขียนไพ่จดจ่วยดีกว่ามันสิมีปลาหลายเออบ่น่าเกลียด
มี ตรงมันหลายปานนี้เนาะลูกพี่
สายวันแห่งเที่ยงเอี่ยว
ลงมาเนี่ย
ปลายังอยู่ ไม่บอกปลาในตา ง่ายง่ายค่ะ
เนี่ย อันน้อยๆตัวใหญ่
เออ